วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมไข่ผำนะคะ เราเลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนต์นะคะ ดูนี่นะคะ บ่อซีเมนต์นี้ขนาดความกว้าง 100 เซนนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้อาหารของเขานะคะ อาหารของเขาก็คือมูลสัตว์เนี่ยค่ะ มูลวัวมูลควายเนี่ยค่ะ แห้งนะคะ แล้วก็ตอนเตรียมน้ำก็คือเราก็จะเอาลงแช่ไว้ก่อนนะคะ คือไข่ผำนี่เขาก็คือพืชน้ำนะคะ เขาก็คือพืชน้ำนะคะ คือเขาก็ต้องการการบำรุงนะคะ ก็คือพวกปุ๋ยพวกอะไรเหมือนกัน แต่เราจะใช้ปุ๋ยแบบขี้วัวนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะอยู่อย่างนี้แล้วก็เขาก็จะขยายไปเรื่อยๆนะคะ ขยายไปเรื่อยๆ ซึ่งไข่ผำนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ บางคนไม่รู้เนาะ อันนี้ไข่ผำเนี่ยเอามาทำเป็นอาหารนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ ก็คือแกงเนาะ ก็คือแกงลาวแกงใส่ปลาร้าเนี่ยค่ะ แกงใส่น้ำยะนางนี่นะคะ ก็คือแกงปกติเนาะเอาไว้กิน แล้วก็ทำให้สุกนะคะ ทำให้สุก แล้วก็สามารถเอาไปยำได้นะคะ ทำเหมือนยำปลาหมึก ยำหมูยอยำอะไรเนี่ยค่ะ แต่ใส่ไข่ผำแทน แต่ว่าต้องทำสุกก่อนนะ ลวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้มให้สุกก่อน หรือจะเอาไปแกงอ่อมนะคะ เอาไปผัดนะคะ หรืออาจจะเอาไปลาบก้อยอะไรต่างๆพวกเนี้ย คือได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าต้องทำให้สุกก่อนแค่นั้นเอง บางคนอาจจะไม่รู้ว่ากินยังไงนะคะ แต่จริงๆอ่ะเขาทำได้หลายเมนูเลยนะ ก็คือทำกับใส่ไข่เจียวนะคะ เจียวใส่ไข่เจียวได้นะคะ เขามีโปรตีนสูงนะคะ เขาเป็นพืชน้ำที่มีโปรตีนสูงมาก อันนี้คือเป็นอาหารของคนเนาะ จริงๆถ้าใครจะประยุกต์ทำอาหารได้อีกหลายอย่างเลยนะ แต่เนี้ยเท่าที่คิดออกนะ ก็ประมาณนี้ ทำลาบนะคะ ทำก้อย ทำเอามาผัดได้นะคะ เอามายำได้ แล้วก็เอามาแกงนะคะ นอกจากเป็นอาหารของคนแล้วเนาะ ก็เป็นอาหารของสัตว์ด้วยนะคะ ตรงนี้เราสามารถเลี้ยงเองได้นะ ขยายอย่างเงี้ย เลี้ยงแค่บ่อเดียวเนี่ย เดี๋ยวสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเขาก็ขยาย เราก็ตักไปแกง ตักไปทำอาหารได้ เราก็จะเหลือไว้บางส่วน ไอ้บางส่วนเนี่ยค่ะ เขาก็จะขยายอีก ขยายอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเวลาเราไปซื้อที่ตลาดน่ะ บางทีเราไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนไงคะ แต่ถ้าเราเลี้ยงเองอย่างเงี้ย เราก็จะรู้เนาะ เนี่ยค่ะ ไข่ผำเนาะ ให้ดูชัดๆอีกทีนะคะ นี่นะคะ เขาเป็นไข่น้ำเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวเอาไปเป็นอาหารสัตว์นะคะ นี่นะคะ ก็ อันเนี้ยเป็นบ่อฟักหอยเชอรี่ใช่ไหม อันนี้ก็สามารถเป็นอาหารลูกหอยเชอรี่นะคะ เราก็เอาไปให้เลยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาฟักลงมานะคะ เขาก็จะกินของเขาเองนะคะ หรือไม่ก็อันเนี้ย หอยเชอรี่ตัวใหญ่เนี่ยก็เป็นอาหารได้นะคะ เห็นไหมคะหอยเชอรี่ตัวใหญ่ๆ นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอาหารได้แล้วก็ให้เขา เดี๋ยวเขาจะกินของเขาเองนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยแหนแดงด้วยนะคะ เป็นอาหารของเขา เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ไข่ผำถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากเลี้ยงก็สามารถลองเลี้ยงได้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณค่ะ ใครมีอะไรสงสัยก็เม้นข้อความไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ